เหตุด่วนเหตุร้ายโทรไปได้ทันทีตำรวจยุคนี้เขามีเบอร์โทรยิงแทงกันตายเหตุร้ายมีโค เชิญท่านรีบโทรโทรบอกตอรอ
ฮัลโหล หนึ่งเก้าหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ช่วยด้วยค่ะช่วยดิฉันด้วย
มีอะไรเหรอครับ
คือเมื่อคืนนี้ค่ะมีผู้ชายคนหนึ่งหน้าตาหล่อในตาเพ้อฝันสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบผิวสีทองหุ่นนายแบบพูดเพราะเพราะสุภาพด้วยจดไว้นะคะ
ครับผมจดไว้เรียบร้อยแล้วครับเออแล้วคุณรู้จักเขามาก่อนหรือเปล่าครับ
ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยค่ะตอนดึกของเมื่อคืนนะเขาเข้ามาปลุกปล้ำดิฉันแล้วเขาหนีไปเลยค่ะ
อ๋อแสดงว่าจะให้สืบออกหมายสั่งนำจับเลยใช่ไหมครับ
โอ้ยไม่ต้องไม่ต้องอย่าเพิ่งจับนะคะเพียงต้องการให้หนึ่งเก้าหนึ่งช่วยสืบให้หนูด้วยว่าเขาอยู่ที่ไหนหนูจะไปหาเขาเองเลยค่ะ
เหตุด่วนเหตุร้ายไฟไหม้น้ำท่วมนั่นรถดูดซ่วมชนรถสามล้อคนขับขัดยอกไฟคลอกตัวงอโทรบอกตอรอบอกต่อว่าไฟไหม้
อะโหลอะโหลหน่วยดับเพลิงไม้ครับหน่วยดับเพลิงไม้ไฟไม้ครับไฟไม้ไฟไม้เยอะเกลือกลางยารังมัดเล่นครับไฟไม้ครับไฟไม้ครับ
รู้แล้วครับอย่าเพิ่งตกใจครับอย่าเพิ่งตกใจตั้งสติได้ซะก่อนและกรุณาบอกช้าๆไฟไหม้ที่ไหนครับ
แก่ๆนะครับแก่ๆตรงนี้เองครับ
ตรงนี้นะมันตรงไหนล่ะครับ
หน่วยดับเพลิงวิ่งรถจากสุราษฎร์นะมาถึงเมืองกอนไปตั้งหลักที่หัวอิฐตรงไปเจอตีแยกวิ่งรถไปทุ่งสงออกหัวยอดเข้ามาเมืองตรังมาพัทลุงไปหาดใหญ่เลยหาดใหญ่แล้วถึงยะลาแยกมาปัตตานีเลยไปนราธิวาสถึงสุไหงโกลกเข้าตัวเมืองอะโหลอะโหลอะโหลเออเมื่อใจลุกเสียแล้วเบอร์
เหตุด่วนเหตุร้ายน่าอายจริงหนอเขาก็ทมโดนลวงกระเป๋าพบหญิงคนชั่วเพลอตัวถึงคราวตื่นมาตอนเช้าในกระเป๋าหมดเงิน
อะโหลนั่นหนึ่งเก้าหนึ่งไม้อะ
ครับผมมีอะไรที่ไหนเลยครับ
กุ้งโลกกราบน้องกุ้งโลกกราบกุ้งมาโลกกราบมันแล้ว
อ๋อกุ้งลอกคราบก็โทรไปปรึกษาประมงจังหวัดสิครับ
ก็บอกให้โทรมาที่นี้แหละ
แต่ที่นี่มันรับแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายนะครับ
ไม่หมันแล้วก็ใช้โทรมาที่นี่แหละ
เอ๊ะมันเป็นยังไงครับกุ้งถึงได้ลอกคราบเนี่ยน้ำจืดน้ำกร่อยหรือพี่ให้อาหารไม่เต็มที่ครับ
อาหารไหนไม่เต็มที่สั่งมาเต็มโตเม็ดจะไม่ว่าจะเป็นเหล้าเบียร์พอเราเมารับเท่านั้นเลยมันพลดเอาเม็ดสร้อยแหวนนากาเบียร์ในเป้าสองหมื่นไม่เหลือสักบาท
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวกุ้งที่พูดถึงนี่มันกุ้งกุลาดำหรือเปล่าครับ
กุ้งกุลาดำเปรตไรไอ้กุ้งนักร้องกาเวนมันมอมเบียร์โลกคราบเอาเม็ดไม่เหลือสักบาท